ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีใครเคยถูกแจ้งเตือนมา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกต การแจ้งเตือนตัวนี้มานะฮะเพื่อนๆดู นะครับ นี่เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือ100คนแสดงความรู้สึก แสดงความรู้สึก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่เพื่อนๆผมมาดูแจ้งเตือนนะเพื่อนนี่รูปกระดิ่งนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีนี่การแจ้งเตือนข้อความนี้นะครับเพื่อนๆมีใครได้เหมือนผมบ้าง100คนแสดงความรู้สึกต่อโพสต์ของคุณนะครับ ไปที่ Meta นะฮะ Business ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแอปจัดการเพจนะเพื่อนนี่รูป อันนี้เป็นรูปแอปนะ ใครยังไม่มีนะฮะ ไปดาวน์โหลดมาเลยนะใน App Store นะครับ เดี๋ยวไปดาวน์โหลดมาเลยนะฮะ เพื่อเชิญให้พวกเขาติดตามเพจของคุณนะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นระบบอัตโนมัติที่แจ้งเตือนเข้ามานะครับ ปกติเนี่ยในการเชิญเพื่อนใช่ไหม ผมอาจจะไปสอนเพื่อนๆให้ไปเชิญหน้าเพจใช่ไหมไปกดตรง การกดไลค์มันก็จะมีรายชื่อเพื่อนขึ้นมา แล้วก็ไปกด ตามเพื่อนตรงนั้นแหละ ไล่ทีละคนทีละคนเดี๋ยวผมกดเข้ามาให้ดูนะครับเพื่อน ในหน้าเพจหรือหน้าเฟซตรงนั้นนะที่ผมแนะนำไปอ่ะเราสามารถเพิ่มได้ทีละ1คน แต่ถ้าเราถูกเนี่ยระบบแจ้งมาอย่างนี้นะเพื่อนเพื่อนลองอ่านตรงนี้ดูนิดนึง นี่เพื่อน เดี๋ยวผม นี่ให้เพื่อนๆอ่านตรงนี้ เชิญคนที่แสดงความรู้สึกต่อโพสต์บน Facebook ของคุณในช่วง6เดือนที่ผ่านมา6เดือนนะเพื่อนๆ6เดือนที่ผ่านมา ให้มาติดตามเพจของคุณนะครับ ช่วง6เดือนที่ผ่านมานะเพื่อนถ้าใครที่มากดไลค์แล้วยังไม่ได้กดติดตามเรานะนี่ระบบก็มาช่วย support ตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะผมจะเลือกเป็นเลือกทั้งหมดนะฮะ สามารถเลือกได้ครั้งละ100นะฮะเพื่อนๆคลิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกดไลค์นะเพื่อนๆนะฮะผมก็จะติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ เชิญมาให้หมดเลยนะเพื่อนถัดไปนะครับ สามารถเชิญได้ครั้งละ100คนส่งคำเชิญไปนะครับเพื่อนๆงั้นแสดงว่าช่วง6เดือนที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยนะว่ามีคนมากดไลค์เพจเราเยอะมากแค่ไหนนะเพื่อน เยอะมากแค่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับเราก็จะกดส่งอย่างนี้แหละ อันนี้ส่ง ตามที่ระบบแจ้งมานะครับเพื่อนๆเราก็จะไม่มีการโดนละเมิดโดนผิดโดนอะไรนะไม่มีนะเพื่อนๆมันเป็นระบบที่เขาช่วย support เรา นี่นะครับ หมดยัง เราก็จะส่งให้หมดนี่แหละเพื่อนส่งไปให้หมดเลย หมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วเหรอทำไมน้อยจังเลยเดี๋ยวนะคุณไม่มีความรู้สึกต่อโพสต์ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาอ๋อน่าจะหมดแล้วแหละเพื่อนๆน่าจะหมดแล้ว นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมกดไปแล้วผมกดมาแล้วผมก็เลยมาทำคลิปบอกเพื่อนๆผมกดไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละโอ้ยน่าจะเกือบพันคนแล้วแหละเพื่อน ผมก็เลยทำคลิปมาบอกเพื่อนแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดตัวแอปจัดการเพจนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ลองดาวน์โหลดมานะครับ ใครที่ทำเพจต้องมีตัวนี้ผมบอกเลยผมทำคลิปบอกวิธีดาวน์โหลดนะวิธีการเข้ามาที่ระบบ ทำบอกไว้หมดแล้วนะครับโอเคนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผมสวัสดีครับผม